เมื่อคืนไปงานสังสรรค์ลิงมาเจอสาวๆเขาชมว่าเราหล่อมากเลยมีเคราอย่างเท่เลย ถ้าไปย้อมสีมานี่ยิ่งจะเท่นี่เพิ่งไปทำมาเนี่ย เฮ้ยพวกนายจะนอนทำอะไรกันอ่ะนอนทั้งวันเลย
เมื่อคืนพวกเราปาร์ตี้สังสรรค์หนูที่หามาได้นอนดึกไปหน่อย ตอนนี้ฉันรู้สึกหิวมากเลย เดินผ่านมาเจออาหารเม็ดมันอาหารแมวหรืออาหารหมานาทีนี้ไม่สนใจละขอกินก่อนเถอะ เต็มจานเลยกินเต็มที่
วันๆพวกเราก็กินแต่หญ้าไม่มีอย่างอื่นเลย
ใช่ฉันก็รู้สึกเบื่อแล้วกินแต่หญ้านายมีวิธีอื่นไหมหาทางออกไปข้างนอกทุบกำแพงนี่ออกไปนี่ทำได้ไหม
คงไม่มีพลังขนาดนั้นขนาดการเดินฉันยังอืดอาดยืดยาดอยู่ในไม่เห็นหรือยังไง
ถ้างั้นไม่ต้องบ่นก็กินหญ้านี่แหละไป ไม่รู้จะมาก่อกำแพงขวางทางเราทำไมวะ ฉันบอกแล้วที่นี่มันน้ำใสมากเลยเย็นสดชื่น ฉันรู้ว่าน้ำใส แต่ว่าไม่ค่อยอยากลงน้ำหรอกกลัวลิปสติกอยู่ที่ปากมันออกดูสิ บอกว่าจะไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งยังพามาลอยน้ำตกอยู่เนี่ย เจนี่เชื่อถือไม่ได้เลยโกหกชัดๆลอยน้ำนั่นแหละดีแหละไปช้อปปิ้งเสียจังของแพงกี่ทีเข้าใจป่ะ เฮ้ยพวกนายรู้ไหมไอ้สองแม่ลูกนี่มันจะจับตัวเราไปที่ไหนวะ ฉันไม่รู้เหมือนกันบางทีเรากำลังอาจจับไปเรียกค่าไถ่ก็ได้ หรือไม่งั้นก็จับไปต้ม แบบนั้นไม่ได้นะพวก เราต้องหาทางรอดแล้วปล่อยนะเจ๊ปล่อยปล่อย
รู้สึกหิวมากเลยทาปากทาเล็บมาอย่างดีต้องมาหากินของสกปรกโสโครกอยู่เนี่ย
ใช่กว่าฉันจะกลับไปอาบน้ำเลยตัวขาวๆมาแบบนี้เนี่ย ยากยากพวกเราจะมายืนเรียงกันทำไมมาอยู่ตรงนี้จะเหยียบไปหน่อยนี่ขอยืนด้วย
ไอ้นี่ที่อื่นมีเยอะแยะไม่ไปยืนไม่ยืนเบียดฉันอยู่ได้
ไหนไหนขอพื้นที่สิ
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาเดี๋ยวหักลงไปนี่ตาหากันหมด
เอาไงลูกพี่วันนี้เราจะทำยังไงถึงจะได้ปลากิน
ใจเย็นก่อนขอนั่งพักก่อน
อ้าวอะไรไอ้นั่นมันจะไปไหนของมันวะเนี่ยไปด้วย ไปด้วย
แล้วนั่นใครมาวะรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วฉันหนีดีกว่า
ไอ้พวกนายจะไปไหนวะรอด้วย
แล้วทิ้งฉันไว้คนเดียวฉันก็ไปได้เหมือนกัน เป็นยังไงพวกจำไหมจำไหมฉันพาไปย้อมสีขนสีหัวมานี่จำไหมชอบไหม ฉันก็ว่ามันเท่เลยนะพวกมันเท่เลยแต่ว่ามันรำคาญความคันตัวฉันมากเลยในตอนเนี้ย
ตั้งแต่ย้อมสีขนมาเนี่ยมันรู้สึกมันคันๆยังไงไม่รู้อะสงสัยแพ้ยาย้อมสี
อยู่ตรงนั้นดูแลเด็กๆรอด้วยนะเจ๊เดี๋ยวฉันจะเดินไปดูแถวๆนี้ก่อน
เด็กๆค่อยๆกินนะ อย่าเดินไปไหนกันนะ เดี๋ยวหายนะ
เรานี่มันสี่หนุ่มฮอตดาราซุปเปอร์สตาร์ดัง แล้วจะมาถ่ายแบบนี้จะต้องรอนานขนาดไหนวะเนี่ยคืนเป็นแบบนี้เดี๋ยวฉันจะโมโหแล้วนะใจเย็นพวกไม่รู้ตากล้องไปไหน
ฉันมาสักพักคงมา
ไอ้นี่เป็นอะไรกับหัวของฉันวะเนี่ย
เอาปากออกจากหัวฉันเนี่ยไปอยู่นิ่งๆไม่เป็นได้ยังไงวะเนี่ยเอาปากไปจิกบนหัวเนี่ยมีอะไร
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆพวกฉันเห็นอะไรบนหัวนายเนี่ยฉันจะดูให้เนี่ยมันมีอะไรอยู่บนหัวนี่นิ่งๆนิ่งๆนิ่งไว้นิ่งไว้เดี๋ยวตกลงไปนิ่งๆ
อะไรอะไรวะกวนอะไรเนี่ยเอ้ยจะโมโหแล้วนะพวก เดี๋ยวเบิร์ดกันลองเลยมาเล่นหัวอยู่ได้ แต่ก่อนหมากไม้ผลไม้อยู่บนต้นนี้มันเยอะมากเลย เดี๋ยวนี้มันหายไปไหนหมดวะ ต้องมีตัวไหนสักตัวมาแอบกินแน่นอนเลย แล้วฉันจะกินอะไรวะเนี่ยขึ้นมาถึงบนเนี่ยไม่มีเลย
ให้พวกคืนเป็นแบบนี้เราต้องกินใบไม้แล้วแหละพวกผลไม้ไม่มีเลยแต่ก่อนมีเยอะๆพวกไม่มีเลยทางนี้ก็ไม่มีพวกทำยังไงดีไว้กินใบไม้แน่นอนเลย
หวีไปเลยหวีไปเลยหวีไปนานๆก็ได้นะกำลังฟินเลยโอ้โหง่วงนอนด้วย นวดด้วย นวดให้หน่อยดิ นวด นวดด้วย
เดินมาดีๆก็ไม่เจอของกินลาบปากเลยเรา วันนี้จะกินเต็มที่เจอของดีในป่า โอ้โห อร่อยมากเลย สุดยอดมากเลย สุดยอดว้าวรสชาติแซ่บหลายแซ่บหลายกินให้เร็ว เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นนะมาแย่ง สุดยอดมากเลย ว้าวลาบปาก กินเต็มที่แบบนี้ต้องกินเผื่อ ของอร่อยแบบนี้กินเต็มที่แล้วไม่ต้องขี้เลยเรา แซ่บหลาย โอ้วันนี้มันของแท้ของแท้อาหารรสชาติดีมากเลย กินข้างล่างไม่ได้ไม่ปลอดภัยศัตรูเยอะเดี๋ยวโดนแย่ง ต้องมานั่งกินอยู่บนที่สูงๆเนี่ยว้าวอร่อยฟินจังเลยต้องกินให้เร็วให้ไว กว่าจะหามาได้นะต้องกินให้คุ้มค่าที่สุดเลยว้าวแซ่บหลาย อร่อยมากเลยรสชาติแบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนแต่ทำไมมันแข็งจังเลยวะเนี่ยมันจะดึงเปลือกออกยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวฟันฉันจะหักไหมเนี่ยกินยากมากเลย ฉันว่าฉันเดินมาถึงตรงนี้สัมผัสกลิ่นอะไรได้บางอย่าง แหล่งน้ำตรงนี้เคยมีน้ำเยอะๆเดี๋ยวนี้น้ำมันลดลงขนาดนี้เลยเลยวันนี้ ต้องมีอะไรสักอย่างมาเยี่ยวใส่ในน้ำไม่ได้กินตุ
ตื่นตอนไหนปลุกด้วยนะ ขอนอนพักผ่อนก่อนดูลาดราวด้วยนะเจ๊ขอนอนหน่อยขอนอนก่อน
นี่เป็นการกินอาหารที่เสี่ยงมากเลย ของกินก็ทำไมมาอยู่ตรงนี้มาเนี่ย ถ้ากิ่งไม้หักลงไปเนี่ยฉันจะตายไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ความหิวยอมตายเสี่ยงมากเลยอยู่ตรงนี้ คนให้อาหารไม่มีสมองได้ยังไงว่าทำไมไม่ใส่จานมาดีๆวะเนี่ย